บริษัทดังเปิดให้พนักงานสมัครใจลาออกชดเชยสูงสุด 40 เดือน เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 68 เผยแหล่งข่าวจากบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ ประเทศไทยจำกัด เปิดเผยว่าบริษัทมีโครงการสมัครใจเกษียณอายุก่อนกำหนด VER เมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา เพื่อให้พนักงานประจำทั้งส่วนงานออฟฟิศ สำนักงานใหญ่และพนักงานสายการผลิตที่สนใจเข้าร่วมโครงการหรือกลุ่มพนักงานที่มีความสนใจจะเปลี่ยนแปลงอาชีพ และต้องการให้เงินทุนเพื่อไปต่อยอดหรือประกอบอาชีพอื่นๆต่อไป สำหรับโครงการสมัครใจเกษียณอายุก่อนกำหนดหรือ VER ให้พนักงานสมัครใจจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และจะแจ้งไปยังพนักงานที่สมัครเข้าร่วมโครงการ ได้รับการอนุมัติจากบริษัทไปยังหัวหน้างานเพื่อแจ้งพนักงานเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมตัวเลขของจำนวนผู้ผ่านการอนุมัติโครงการดังกล่าว และเบื้องต้นมีรายงานว่าตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการของพนักงานที่สมัครใจร่วมโครงการดังกล่าว มีจำนวนถึง 400 ราย จากจำนวนพนักงานประจำของบริษัทที่มีอยู่ประมาณ 5,200 ราย ทั้งนี้บริษัทให้เหตุผลว่าเนื่องจากความท้าทายทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญ การปฏิรูปองค์กรเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน เสริมสร้างฟื้นฟูสถานการณ์การเงิน และสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต และเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ดังกล่าว บริษัทมีอัตรากำลังคน อันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการปรับโครงสร้างองค์กร ความคิดริเริ่มนี้ยังมีเป้าหมายเพื่อให้พนักงานมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลง บริษัทขอประกาศเปิดตัวโครงการสมัครใจเกษียณอายุก่อนกำหนด VER โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เป็นพนักงานประจำตั้งแต่อายุ 30 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และอายุงานตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป การนับอายุพนักงานและอายุงานให้นับจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 พนักงานที่จะครบกำหนดเกษียณอายุงานในเดือนธันวาคม 2568 ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้ โดยบริษัทมีเงินช่วยเหลือพิเศษตามอายุของพนักงาน สำหรับเงินช่วยเหลือพิเศษคำนวณโดยรวมเงินค่าชดเชย และค่าบอกกล่าวล่วงหน้าตามกฎหมายแล้ว โดยมีรายละเอียดดังนี้ พนักงานที่อายุ 30-34 ปี มีอายุงาน 1-2 ปี รับ 8 เดือน พนักงานที่อายุงาน 25 ปีขึ้นไปรับ 30 เดือน พนักงานที่อายุ 35-39 ปี อายุงาน 1-2 ปี รับ 10 เดือน อายุ 25 ปีขึ้นไปรับ 32 เดือน พนักงานที่อายุ 40-44 ปี อายุงาน 1-2 ปี รับ 12 เดือน อายุ 25 ปีขึ้นไปรับ 34 เดือน พนักงานที่อายุ 45-49 ปี อายุงาน 1-2 ปี รับ 15 เดือน ไปสูงสุดที่อายุ 25 ปีขึ้นไปรับ 37 เดือน พนักงานที่อายุ 50-54 ปี อายุงาน 1-2 ปี รับ 18 เดือน อายุงาน 25 ปีขึ้นไปรับ 40 เดือน การเปิดโครงการรอบนี้ถือเป็นการมอบเงินชดเชยให้กับพนักงานสูงสุดเท่าที่เคยมีมา ซึ่งเป็นการแสดงถึงความจริงใจและความตั้งใจที่จะส่งเสริมพนักงานที่ต้องการเปลี่ยนสายวิชาชีพจริงๆ ของทีมผู้บริหารญี่ปุ่น เพราะให้มากกว่าที่กฎหมายกำหนด และพนักงานส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมต่างก็ต้องการเปลี่ยนแปลงสายอาชีพเพื่อไปต่อยอดอาชีพอื่นๆแทน ในทางกลับกันบริษัทก็จะได้ปรับสมดุลโครงสร้างต่างๆ เพื่อให้องค์กรมีความแข็งแกร่งที่สุด มิตซูบิชิเรามีคอนเซปต์สำคัญคือการดูแลพนักงานให้ดีที่สุดแหล่งข่าวระบุว่า นอกจากนี้บริษัทยังมอบสิทธิประโยชน์อื่นๆให้กับพนักงานที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพในส่วนที่พนักงานสะสมและส่วนที่บริษัทจ่ายสมทบ รวมทั้งประโยชน์จ่ายคืนตามระเบียบและหลักเกณฑ์ ของกองทุนพนักงานสามารถเลือกรับเงินหรือคงเงินไว้ในกองทุนเพื่อสะสมต่อไปได้ เงินคืนวันพักร้อนคงเหลือตามสิทธิ จ่ายให้เดือนเมษายน 2568 แหล่งข่าวกล่าวว่าโครงการ VR ถือเป็นโครงการที่ผู้เข้าร่วมโครงการต้องการลาออกอย่างแท้จริง ไม่กดดันจากบริษัทแต่อย่างใด ที่สำคัญบริษัทยังมีโครงการเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับพนักงานที่สมัครเข้าร่วมโครงการ ด้วยการส่งเสริมโครงการฝึกอาชีพใหม่ให้แก่พนักงานที่เข้าร่วมโครงการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และยังให้สิทธิประโยชน์ในการซื้อรถยนต์ ราคาพนักงานและเงินค่าแนะนำการขายตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดในแต่ละปี มีกำหนดระยะเวลา 5 ปี 1 เมษายน 68 ถึง 31 มีนาคม 73 แหล่งข่าวกล่าวยืนยันว่าการมีนโยบายครั้งนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจหรือมาตรฐานการดูแลลูกค้าในประเทศไทยแต่อย่างใด และยืนยันว่ามิตซูบิชิพร้อมรักษาคุณภาพสินค้าผลิตภัณฑ์และบริการให้ในทุกๆด้าน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคชาวไทย และบริษัทมีนโยบายชัดเจนที่จะดูแลพนักงานอย่างดีที่สุดด้วย มีรายงานว่าการประกาศครั้งนี้ถือว่าเป็นการจ่ายค่าตอบแทนให้พนักงานสูงที่สุด เท่าที่มิตซูบิชิเคยประกาศออกมา หลังจากก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 63 มิตซูบิชิจะประกาศโครงการนี้ออกมาเนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด และยอดขายของรถยนต์โดยรวมได้รับผลกระทบ และนอกจากนั้นจ่ายเงินชดเชยต่ำสุดคือ 8 เดือนและจ่ายสูงสุดถึง 35 เดือน แต่ครั้งนี้มิตซูบิชิจ่ายชดเชยถึง 40 เดือนทั้งนี้ไม่เฉพาะแต่มิตซูบิชิเท่านั้น แต่ในส่วนของค่ายรถยนต์ต่างๆ ประกาศนโยบายการสมัครใจลาออก และการปรับโครงสร้างองค์กร เพื่อลดต้นทุนการดำเนินงานเพิ่มความแข็งแรงในการแข่งขัน ท่ามกลางสถานการณ์อุตสาหกรรมยานยนต์ที่ชะลอตัว และสภาพเศรษฐกิจโดยรวมรวมถึงการเข้ามาตีตลาดของค่ายรถจีน และคาดว่าจะทำให้เห็นเพิ่มเติมอีกแน่นอน ขอบคุณมุมข่าวค่ะ